ปลายปีแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่า Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับสำหรับลูกเพจแฟนเพจ PowerPoint ร้อยเล่มเกวียนทุกคนนะครับก็ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับทางเพจก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปทำ in-house training ให้กับหลาย ๆ ที่มากเลยครับทั้งในภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับในองค์กรการศึกษาด้วยนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่อันนี้เป็น โลโก้นะครับขององค์กรที่ทางเพจได้มีโอกาสได้เข้าไปทำ in-house training ให้นะครับและนอกจากนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับทางเพจก็ยังได้มี Bite Size Class ด้วยนะครับซึ่งก็จัดกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับตั้งใจว่าจะจัดให้ทุกเดือนนะครับแล้วก็มีคลาสที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าบางเดือนไม่สามารถจัดได้นะครับเนื่องจากติดภารกิจบ้างนะครับต่างๆแต่ปีหน้าที่จะมาถึงนะครับก็จะพยายามจัด Bite Size เหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับหรือว่าจะลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ได้ไม่สะดวกนะครับก็ปีหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับจะพยายามจัดให้ได้ทุกเดือนเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ได้ติดอะไรนะครับรวมไปถึง อันนี้เป็น feedback บางส่วนนะครับจาก Bite Size นะครับเดี๋ยวไปชมกันก่อนครับ
ก็อันนี้ก็เรียนติดต่อกันเป็นเดือนที่สามแล้วค่ะก็เอ่อเรียนแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานจริงค่ะก็ผลตอบรับจากที่บริษัทค่อนข้างดีค่ะ
แต่จะมี detail ค่ะ detail ที่ทำให้ภาพใหญ่ๆเนี่ยมันดู professional ขึ้นอย่างเช่นของการวางมือหรือ detail ของการใช้สีหรือเลือกสีอะไรพวกนี้เนี่ยที่มันจะทำให้ คำว่า personality เนี่ยมันมี detail ที่มันทำให้มีความ luxury หรือว่า ความเป็น professional ขึ้นมากอันนี้คือชอบมากๆเลยค่ะ
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เอาไปปรับใช้เรื่องงานเยอะมากเลยค่ะ
รอบนี้น่าจะคลาสที่สามคลาสที่สามคือเดือนที่สามติดต่อกันแล้ว มันเป็นความรู้ที่ไม่ได้มีแค่ PowerPoint Presentation นะคะ ได้ทุกอย่างเลยณวันนี้ความรู้ที่แปลกใหม่ที่สุดคือการนำเสนอ วิธีวิธีการในการเสนอวิธีการในการนำเสนอ รวมถึงตัวเราเองค่ะในการนำเสนอต่างๆ การทำตัวให้น่าเชื่อถือทำ Presentation ให้นอกจากทำ Presentation ให้ดีแล้วอะค่ะ ผู้ Present น่ะก็ต้องดีด้วย ซึ่งวันนี้เป็นความรู้ที่ดีมากๆ ดีแบบ ไม่เคยคิดว่าจะมีคลาสแบบนี้สอนได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ขนาดนี้ค่ะ
ในส่วนของปีหน้านะครับทางเพจก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับเราก็พยายามจะทำตัวคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าตัวคลาสต่างๆที่จะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะครับนี่เลยครับอันนี้เป็นสามคลาสนะครับที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับก็จะมี Bite Size Turn Pro นะครับมี PRACT Info แล้วก็ PRACT Inspired นะครับ Bite Size Turn Pro อันนี้จะเป็นการทำให้ บัณฑิตไม่ใช่บัณฑิตสิว่าที่บัณฑิตนะครับน้องๆนักศึกษานะครับที่เรียนอยู่หรือกำลังจะจบการศึกษานะครับระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็อันนี้จะเป็นการติดปีกติด skill ให้นะครับเวลาเอาตัวเองไปนำเสนอกับคนอื่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งการเตรียมเรซูเม่นะครับการนำเสนอตัวเองผ่านการสอบสัมภาษณ์เข้างานนะครับต้องทำยังไงดีหรือแม้กระทั่ง อันนี้ผมเข้าใจดี น้องๆหลายๆคน ไม่ได้มีพื้นฐานในการใช้ Microsoft Excel ครับแต่ว่ากำลังจะบอกว่าในโลกใบนี้เราต้องการสิ่งนั้นครับเราต้องการ Microsoft Excel ซึ่งอย่างน้อยเป็นพื้นฐานที่ดีในการทำให้ตัวเองมีภาษีมากขึ้นนะครับใน Bite Size Turn Pro เองเนี่ยก็เลยจะมีคลาสที่เป็น Microsoft Excel แบบคนไม่เป็นเลยครับก็คือเริ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยครับอย่างน้อยที่สุดมีพื้นฐานที่ใช้ได้นะครับติดตัวไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับรวมไปถึงการ present งานในลักษณะที่ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสี่คลาสที่อยู่ใน Bite Size Turn Pro ยังไงรอติดตามกันก็แล้วกันนะครับหรือใครที่เห็นคลิปนี้นะครับปักหมุดเพจไว้หน่อยนะครับเผื่อเดือนไหนมี Bite Size Turn Pro ขึ้นมาก็จะได้ลงทะเบียนกันได้ทันนะครับส่วน PRACT Info อันนี้เป็น section ที่จริงๆเราทำมาสักพักแล้วครับแล้วก็ทางเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อได้ครับเพราะว่าในการนำเสนอวันนี้ครับหลายๆองค์กรก็อยากจะได้อินโฟกราฟิกที่มันสื่อสารได้เพราะฉะนั้น PRACT Info อันนี้ครับก็จะเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งเราจะเอาข้อมูลที่มันน่าสนใจหรือว่าข้อมูลที่จำเป็นนะครับมาย่อยแล้วก็มาทำให้อยู่ในรูปของอินโฟกราฟิกนะครับก็จะโพสต์ลงไว้ในเพจด้วยนะครับส่วน PRACT Inspire ครับอันนี้เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งซึ่งอยากให้ทุกคนเห็น inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะครับจากในหลายๆส่วนที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับเราสามารถหยิบส่วนเหล่านั้นมาอยู่ใน Presentation ได้ครับไม่ว่าจะเป็นจากแบรนด์ต่างๆนะครับจากโลโก้ต่างๆหรือแม้กระทั่งจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเช่นวิวภาพถ่ายหรือสถานที่นะครับ ถ้าเราเจอสิ่งไหนที่มันน่าสนใจเราสามารถถ่ายภาพมาไว้นะครับเเก็บภาพไว้ในกล้องก็ได้ครับแล้วก็ลองดูซิว่าเอ้ยเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็น inspiration ในการทำ presentation ได้ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็น composition ก็ดีเรื่องสีเรื่องฟอนต์ต่างๆกำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็น presentation คือมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยครับไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ใน PowerPoint นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ Presentation Academy Thailand หรือว่า PRAC ของเรานะครับกำลังจะเติบโตขึ้นไปอีกหนึ่งปีนะครับขอบคุณมากๆจริงๆที่อยู่ด้วยกันมานะครับตลอดปีนี้ถ้าเข้าปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแฟนเพจ PowerPoint ร้อยเล่มเกวียนมาโดยตลอดครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะอยู่กันไปยาวๆด้วยนะครับ ดีใจที่สุดเลยที่เพจนี้ให้ประโยชน์กับทุกท่านได้นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ครับผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับโปรดจงดลบันดาลให้ลูกเพจ PowerPoint และลูกเพจทุกท่านนะครับมีความสุขครับผมประสบแต่โชคดีนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการด้วยครับ ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมเจอกันปีหน้ากับ Presentation Academy Thailand หรือว่าแฟนเพจ PowerPoint ร้อยเล่มเกวียนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ